ทีมงานลกไก่
ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน
น้อง
ตู้เอง
ได้ดอกงาม
งาม
อันนี้ชื่อหยัง แล้ว
สบายดีสบายดีหมดสุขุสุคนเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้องสาวลาวคำม่วนมื้อนี้สองเอ้ยน้องเฮาสิพาทุกคนมา ทำเมนูสมุนไพรสมุนไพรทุกคน สมุนไพรนั้นบ่มีอย่างไรทุกคนเอ้ยสิพาทุกคนมาเฮ็ดนึ่ง
ไม่หยัง
ไก่
ไม่หยังหนึ่งไก่
นึ่งไก่
หนึ่งไก่ <laughs> หนึ่งไก่บ้าน นี่
ไก่เอ้าไก่บ้าน
ไก่เป็นโต
ทุกคนเนาะนึ่งไก่ใส่สมุนไพรสมุนไพรเฮากัน นี่นะทุกคน มันกะ อากาศมันเย็นๆทุกคนเนาะลมพัดวิววิวเพื่ออันตู้มาอันตั้งคลิปรถเหี่ยวละ
บ่แม่นเหี่ยวบ่แม่นเหี่ยวคือน้องตู่อะ
บ่ได้ตู้ยังเต่งตึงอยู่เลย
หัวเสือ
นะทุกคนเนาะกะบ่มีอย่างไรทุกคนเนาะเฮาสิมาแนะนำเลยว่าวัตถุดิบอุปกรณ์เฮาหันมีหยังแน่เนาะแต่ละอย่างละแซงเอ้ยใต้เฮาเป็นคนแนะนำเนาะมาเลยทุกคนบัดนี้ มาตะกล้องยับเข้ามาบะนี่
ที่ขาดบ่ได้ ไม่ยังอันนี้ค่ะ ขาดบ่ได้
ไก่
นางเอก นางเอกหรืออันนี้พระเอกเด้ออันนี้มันเป็นไก่ผู้ตัวบักใหญ่หนึ่งไก่บ้านนี่แหละไก่ลาด
โดยไก่อยู่คออีแม่ทุกคน
แม่นแล้วก็ อ๋อนี่ไก่ ซูมเข้ามาตะกล้องนี่ไก่นี่
อ๋อจะสิเต็มหน้าจอแล้ว
โอ้ยตะกล้องว่าสิเต็มขนาดจอละนี่สมุนไพร สมุนไพรน้องตู่มาแต่ไส
เงินน้องนางทุกคนน้องนางน้องพุทธสอน
กับน้องนางกับน้องพุทธสอน
เนาะโดยแม่นละ
นี่แล้วก็จะมีใบขี้หูดนี่ ยับเข้ามานี่ยับเข้ามาเบิ่งนี่ ขี้หูดแล้วก็เป็นนี่ขิง หัวหอม กระเทียม นี่เบิ่งซูมเบิ่งเขาเลยนี่แล้วอันนี้ไม่หยัง
มะแค้น
อันนี้ไม่หยังน้องตู่
มะแค้น
แน่
หอมทุกคนดมก่อนทุกคนหอมพอเป็นสมุนไพรเลยอันนี้นะ
หอม หอมเลยเนาะ
มีอยู่แถว ภาคเหนือเหนือนะทุกคนเด้อแถวอันเขตกลางเฮาบ่มี
แม่น
แล้วก็นี่ทุกคนหัวข่าเนาะ
แล้วก็จะเป็นผักนี่นี่ เป็นผักเป็นอันนี้นี่แหละ
มาก พริก
ผักเป็นอย่าง กับมดซ้ำนี้อุปกรณ์ของเฮา
บ่ได้ยัง นี่นะทุกคนเอ้ยหนึ่งไก่ใส่สมุนไพรเฮาต้องมีเหล้าขาวเหล้าขาวมงคลเนาะทุกคนเนาะ
บ่แม่นน้องตู่เอามากินบ่
โอ้ยสวนนะ <laughs> กะกินแน่ทุกคนเอ้ยใส่ไก่แน่
อ๋อ ຄັນຊັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ຄັນຊັ້ນກໍບໍ່ລໍຊ້າເລີຍ ອັນອຸປະກອນນີ້ຊິໃຫ້ນ້ອງຕູ້ເປັນຄົນຕຳ ໃຫ້ນ້ອງຕູ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຕຳແຊບເດ້. ເອົາ ມອບໜ້າທີ່.
ຕຳອີກແລ້ວທຸກຄົນ ຕູ້ເຮົາມັກຕຳ ຖ້າເບິ່ງກໍຖ້າຈັບສາກ. ມາແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ຕູ້ຊິມາເລີ່ມລົງມືຕຳແລ້ວເນາະ. ມາບາດນີ້ ທຸກຄົນ ກ່ອນອື່ນໝົດ ຕູ້ຊິໃສ່ຜັກຫອມກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ.
ດຽວມາ ເກັບມາ
ຊອຍກ່ອນ.
ຜັກຫອມນີ້ຊອຍມັນຫອມບໍ່?
ໂດຍ ໃສ່ໃຫ້ມັນຫອມ ເຄື່ອງຄຽງ.
ຫອມ ຫອມຢູ່ບໍ່? ຄືອັນໜ້າຕູ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ຫອມເລີຍຕູ້ ຕູ້ອັນຫາກໍອາບນ້ຳມາໃໝ່ໆທຸກຄົນ ຫອມໄດ້ຈັ່ງໃດ.
ນີ້ກໍຈະເປັນອັນທີມງານເຮົາມາເຕັມຍາດແລ້ວນີ້ ຕາກ້ອງເຮົາເອງເນາະຕອນນີ້. <laughs> ແລ້ວນ້ອງຕູ້ໃສ່ຫຍັງນີ້? ໃສ່ໝາກແຂ່ນບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ໃສ່ໝາກແຂ່ນ ໃສ່ໝາກເຜັດ ໃສ່ອັນອຸປະກອນທີ່ເຮົາກຽມວັດສະດຸຫັ້ນນະເນາະ ແບບເຄື່ອງຄຽງຫອມໆ ເຮົາໃສ່.
ຕາກ້ອງແຊວມາວ່າເພື່ອຖ່າຍທຳ.
ເອົາຂີງໃສ່ນຳ ຈະຫອມໆ. ຂີງເຮົາບໍ່ປອກອະໄລທຸກຄົນ.
ຂີງ ຊ່ວງນີ້ຂີງຕ້ານ
ໂຄວິດ ໂຄວິດ-19 ທຸກຄົນ. ຈາກນັ້ນກໍກະທຽມ.
ໃສ່ລົງໄປ ໃສ່ລົງໄປ.
ຫົວຂ່າເດີທຸກຄົນ ຫົວຂ່າກະຕູ້ເອົາໃສ່ແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງໃຫ້ມັນຫອມໆ. ມາ ບາດນີ້ນ້ຳຕານ.
ເອົາ ເພື່ອຖ້ານ້ອງຕູ້ອັນຕຳເຄື່ອງອຸປະກອນ ເຮົາກໍແນະນຳມາໝົດແລ້ວ ເພື່ອຖ້ານ້ອງຕູ້ຕຳເນາະທຸກຄົນ. ວັນນີ້ນ້ອງຕູ້ເພິ່ນເຮັດແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນ ເພິ່ນມາເບິ່ງເພິ່ນຕຳ.
ຕູ້ຊິຕຳກ່ອນເດີທຸກຄົນເດີ ສະໝຸນໄພເຮົາຕຳພ້ອມດຽວເລີຍ.
ວ້າ ເບິ່ງສີໜ້າເພິ່ນຕຳເດີນີ້ ພຸ້ນນ່າ. ເອົາ ເພື່ອຖ້າເພິ່ນຕຳເນາະ ນັ່ງຖ້າ.
ທຸກຄົນ ຕູ້ຕຳແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ບາດນີ້ ມາ ບາດນີ້ ເອົາ ໄອ້ຕ່າຍຈັບໄກ່ມາໃຫ້ນ້ອງຕູ້ແດ່ ຈັບມາເລີຍ.
ໂຕໃຫຍ່ ຕີນມັນເດ້ນ້ອງຕູ້.
ຕີນມັນເກົ່າ.
ຕີນຍັງມີຄູ່ ນ້ອງຕູ້ບໍ່ມີຄູ່.
ໂດຍ ນ້ອງຕູ້ເພິ່ນບໍ່ມີຄູ່ທຸກຄົນ ຄູ່ດຽວກັບໄອ້ຕ່າຍ. ມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ບາດນີ້ຕູ້ຊິມາອັນນັ້ນເລີຍ ເອົາຫຍັບໄປອັນນີ້. ອັນເອື້ອຍຕ່າຍ ເອົາອັນນັ້ນມາໃຫ້ນ້ອງຕູ້ແດ່.
ເອົາຫຍັງ?
ຫົວຜັກບົ່ວຫາ ຊອຍມາ.
อันนี้หัวอะไร
อันนั้นน่าจะ ผักชีใบเลื่อย
ว้ายผักบัว บ่หมด
นี่นะผักบัว เจ้าแม่ไปสายลายแท้
เออ
<laughs> เป็นตายแน่เลยกับบูฮูทุกคนเลย
ปัดแบบไรนี่
ปัดสีเลย
อ๋อ
มา
นี่เหรอวะ
โดย
ยัดใส่
เอายัดใส่เนี่ยทุกคน รูยัดเข้าไป
ปัดมันนี่เลยบอก
โดยปาดมาบนเลยให้มันหอมๆยัดใส่สมุนไพร
มันนี่เป็นมือสวย นี่
เอามา
ขิงเด้
เอาเบิดเลย อันคือขออย่างหนึ่งอะทุกคน
คอขิง
ขอขิงเนาะ สมุนไพรเยอะๆ
แม่ละคอขิงดิขิงกับตัวขออันนี้กับตัวขอ
เนาะแม่น
คอขิง
อันตู้แล้วนำมุกบุทันเลยจักแม่นจังเลย
บ่น้องตู่เพิ่นเป็นคนมัก นำมุกบ่ทันหั้นนะ
มา ทุกคนตู้อันนี้จะเป็นอัน ใบมะกรูดกับหัวข่ายัดเข้าไป
นี่หัวชีไข่ สีไข่
หัวซิงไข่สีไข่เนาะแม่นแหละอันบ้านทุกคนเอิ้นในหัวซิงไข่คือเดียวกับบ้านนั้นน้องตู้กับเอยใต้บอกซีเอ็มมาบอกเนี่ยเด้อ ยัดลงไป
ขาดนางเอกของเรื่องบ่ได้นี่ก็จะเป็น อะไรน้องตู่
สมุนไพรทุกคนอันโบเว้าก็คือสิฮู้ทุกคนเนาะว่าแม่นหยังเนาะสมุนไพรตัวนี้เนาะ
แม่น
ยัดเข้าไปอีก
มักเพชรได้บ่ยัดบ่
อ้าวไปหามือนี่ดอก
มักเผ็ดก็ยัดเลย
ลืมมือนั้นมันก็จะนุ่มๆเนี่ยหน่อยหนึ่งแล้วแต่ว่าพริกมัน
มา อันมักเผ็ดยัดแหละ
มันต้องได้ใส่ไฟหลายๆเขาละ
จะเอาเป็นมักเผ็ดเขียวเลยทุกคนเด้อ
ตั้งเราเรียนสลายอยู่ในแก้ว
ยัดเข้าไป มาเนาะอันตีนมันก็ยัดเลยทุกคน
พ่อปกติเขาฟังที่
เอาอย่าเผายัดซะ
หาที่เขา
<laughs> มาทุกคนเนาะมาบัดนี้เอาไอ้ใต้เหล้าเนี่ยไว้
มันเมื่อเรามันบ่มีละ ในเมืองนะ
อันตู้โคยัดใส่มือไว้ทุกคนเด้อ ถ้านะเพราะว่าตู้กำลังสะอาดแล้วเนาะยับเข้ามาเบิ่งตะกล้องโต๊ะ ลูบเข้าไปเนาะ
ของข้าวลาวมะพร้าวมันก็ดูแล้ว มะพร้าวมันกล้วยเขาใส่อ่อนๆเนาะ
ใส่ในนี้
มัน
ลูบให้ทั่วเลยทุกคน
หอมมะพร้าวมันก็ได้เลย เนี่ยเป็นปากมันเนี่ย
ค่ะไก่อีแม่เป็นตูทุกคนมัน อีแม่เพิ่นก็ยิ้มอยู่ ลูกสาวเพิ่นค่ะไก่เพิ่นก็ยิ้มอยู่ทุกคน
เยอะยิ้มแล้วเหรออาหารแซ่บ
เพิ่นว่าอาหารเซฟเพิ่นว่าเพิ่นยิ้มเปยอยู่เพิ่นว่า
นึ่งไก่บ้านให้แม่กินอีกแล้วใจสมุนไพรอีกแล้ว
สมุนไพร
สงสัยเมาสมุนไพรแล้วแม่นี่ก็ได้
สมุนไพรเป็นหยัง
เครื่องผสมมาแหละ เครื่องผสม
ว้าว
สมุนไพร
เนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็ยัดเข้าไปในท้องมันนำ ยัดเข้าไป
จี้จี้จี้เข้าไปเป๊ะอะนะจี้เข้าไปเป๊ะบอนมันยัดนะ
อัน
โทรศัพท์
ทีมงานอีแม่ก็เอายัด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 เข้าไปอีแม่ว่ายัดหลายๆ
มีเสียงแทรกเข้ามาจักหน่อยหนึ่งเนาะ
โอ้ยเพราะว่า
ขอโทษขออภัยว่าติ
อันทีมงานเท่ากับหลายคนเนาะทุกคนเนาะอันมีเสียงแทรกมากก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
พอดีละบ่สวย มันพอดีได้เฮ้ย เห็นว่ายัดยัดกระจางปานเพียงกระข้าได้หมูนี้ก็ได้
เนาะทุกคน
มันแซ่บ
เอาเอ้ยใต้เฮาไปใส่แล้วเอ้ยใต้เฮานี่
แจ๊ะมึงนะเนาะ แจ๊ะมึงก่อน
อ้าว เอาอันนี้ยัดเนาะ
แจ๊ะมึงก่อนอร่อยบ่เฮ้ย
แจ้รถแม่เอ้ยแจ้รถ ยัดเข้าไปเนาะตีนมันนี่ทุกคน แม่พอดีเลย มาอันขายเหล้าให้น้องตุ้นเลย <laughs> ใส่อีแม่ทุกคนไปใส่ได้หาเพิ่น
เย็น
ดูทอกลงไปเลยแบบนี้
อันนี้เย็น
โบทอกใส่นี้เลยแม่เอาทอกลงไปเลย อันนี้จะเป็นเหล้ามงคงเนาะทุกคน ทอกหวดไปเลย
ใส่หลายแฮะ
อันทีมงานทางน้องเขาว่าใส่หลายใช่เนาะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนะทุกคนเนาะ
ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็ได้ตัวนี้สำคัญตัวนี้ค่ะ
ที่เด็ด ทุกคนบัดนี้ก็แล้วนะทุกคนเนาะเซตสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเด ตู้ซินำไปนึ่งเลยบัดนี้เนาะไปบัดนี้ตู้ไปเลยทุกคน นะทุกคนเนาะหม้อตู้หัวพดแล้ว แต่ว่าตู้ซิใส่อัน ใบเตยเอาใบเตยลงให้มันหอมๆนะทิ่มลงไป จากนั้นหม้อ ซึ่ง <laughs> ตามด้วยที่เด็ดทุกคน เอาลงหม้อเลย
ลงเป็นโตเลยบ่
โดยลงเป็นตูเลยเอาเอ้ยแต่บ่มาซูมมึงบ่ จากนั้นปิดนะทุกคน ไปนั่งกินข้าวท่าทุกคนเพราะว่าทางนี้อีแม่นั่งกินข้าวท่าอยู่
ถ้าใกล้สุก
เพื่อนนางทานทุกคน
หมดไว้บ่เอาเป็นตอนไปบ่บัดนี้
เฮาสิมาซูมใส่อันนั้นบ่พอทีมงานของเฮากินข้าว อันนี้ก็ผู้สาวเด้อ สาวลาว
สบายดี
สาวลาวกำลังเข้ามาใหม่ตอนนี้
กินข้าว มานั่งกินข้าว
นี่ อ้ายควัน
วันนี้นึ่งไก่ของไว้ใต้ค่ะของน้องตู้กับซุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะ
นี่ มา
ให้เอ้ยใต้เป็นคนเอาเรื่องแล้ว
ใส่สิเอาขึ้นมา เอ๊ะฮ้อนฮ้อน
คือสะเพได้สาคือบอกแพ้
ร้อนมาก
ทุกคนมันฮ้อนเลยออกมายาทุกคนพอดี มันก็อยากี่
น ว้าวจับต่อนี่
ว้า
นี่
ฮ้อนๆเลยทุกคน
นี่
นะทุกคนเนาะวันนี้ก็ มาเริ่มลงมือกินเลยทุกคนเด้อมาเด้อทุกคนเด้อมากินน้ำเดียวเด้
เอาจีเบิ่งดูน้องตู่จีเบิ่งขาเบิ่งจีขา
อ
อ้าวจี
จิมากะ โอ้เปิดครั้งเนาะ โอ้ยจริงนะใช่ทุกคน
สมุนไพรทั้งในเลยทุกคน
อ่ะคักก่อน
ได้ก็ น้องตู่พี่เอามึงดูหาสมุนไพรค่ะ
เดี๋ยวน้องตู่จิกขาก่อนน้องตู่ยังไปกินขา
พี่ว่า
นี่ทุกคนเนาะ สมุนไพรอยู่ทั้งในมันก็
มันฮ้อนเนาะทุกคนมันฮ้อนมันก็ต้องเลยใช้เบื้องนี้ป๊าดโต้
จี้อย่างเงี้ย เน่
แน่
มาเนี่ย
เริ่มกันเลย นี่ก็จะเป็น น้องสาวเนาะคนงามนี่มือกลองของเราเด้อทุกคนเป็น
มือกลอง
มาไหมทุกคน
ผู้สาว
ไปทุกคน ไปใต้เพิ่นจีกก้นท่านะเพิ่นว่าจองก้นเพิ่นว่า
จี จองก้นนี่ไว้
เพิ่นเป็นคนมักกินก้นทุกคน
แม่น
มาเลยทุกคนเด้อ
อยากเข้ามาตะก้องใกล้ๆผู้สาวนี่มีก้นนี่พอกินเด้อเนี่ย
เอาคำเลย
นี่ก็จะเป็นแจ่วสูตรเด็ดของเฮาแจ่วของน้องตู่เพิ่นเองเนาะแหน่แต่ชิมเบิ่งนี้
บ่ยำทางกระดูกเลย
แซ่บ
โว้เลยบ่กระดูกค่ะ มาทุกคน ของตู้เองทุกคนนี่ป้าน้ำยาปักปัก กินอะไรเนาะจะสิเป็นตาแซ่บ
กินเท่าไหร่บ่ ทุกคน
อ่ะ
ตัดชิ้นเย็นให้น้องตู่
อันนี้เอาไว้ทีมงานจะเป็นอย่างเอ้ยใต้ทีเสนอก่อนมาทุกคนเอ้ยใต้เพื่อนคนทีเสนอก่อนนะน้องตู้เอาตู้กินก่อน
บ่เย็นให้น้องตู่กินกับขา
ถึงปะเว้ย
คนถ่ายน้ำลายเหี่ยแล้ว
เดี๋ยว
ยังทุกคนยัง น้องตู่กินกับขาเนาะต้องกินกับนี้เนาะ มันบดตะก้องอันนี้ไม่หยัง
เหล้าเมืองคง
<laughs> เราเมืองคงหรือว่าเล่าหยัง
<laughs> เหล้าขาวเมืองคงเซโดน
มอบให้น้องตู่ <laughs> น้องตู่เพิ่นว่าเพิ่นยังคาเนาะปากยังคาอยู่
ทุกคนน้องกอบอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำน้องตู่เด้อ เป็นไง
ข้าวแม่หัว
พักใส่น้ำบ่บ่เอาพักบ่
น้อยโบ๊ะ
อ๋อ
จุเอาง่ายๆทุกคนพัก
ตะกองกับน้ำลายแตกสุดๆเลยทุกคน
น้ำลายแตกแล้ว แต่มีหน้าที่จับกล้อง <laughs> บ่น้ำลายแตกอยากเล่าหั้นนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้
เอาเลยทุกคน
เสนอเด้อ เหล้า
เสนอทุกคนเริ่มมาเลือกกินน้ำเดียว
ยกเลยยกเลยยกเลยเชียร์น้องตู่แล้วทุกคน
หอมนะ
หอมหอม
เอาชิมเลยหนึ่งเอาชิมเลยหนึ่ง เป็นไง
หวานได้หวานนะทุกคน
ไอ้บะ
บอ
<laughs> เอาเลยทุกคนเด้อ
พอแล้ว ปลาสดนี้น้องตู่กินเหล้า เป็นไง
หวานทุกคน
หวานเนาะ
อยากให้ตากล้องได้มาลองมาตากล้องยับเข้ามาลองมือดูตากล้อง
มาเบิ่งอันทุกคนอันสิขอเปลี่ยนตากล้องได้ไหมเนี่ยตากล้องเพิ่นว่าเพิ่นอยากลอง
มา ให้ตากล้องเด้อทุกคนเด้อ
ทุกคนวันนี้กับตากล้องเพิ่นน้ำลายแตกสะเพิ่นว่ามีคน
อยากเล่า
น้องสาวนะทุกคนเนาะน้องสาวเพิ่นก็อยากลองข้าวอ้าวเอาเลยบาดนี้
งามของเฮา แน่ อัน ใต้สิมอบขานี้ให้เพิ่น
ขายแล้ว
แน่มอบ แน่อย่าเผาอย่าเผาอย่าเผานี้ ขาดที่ขาดไว้กับใต้ชิ้นยินเหล้าให้เพิ่น
อันบ่แม่นเอาเป็นขั้นเป็นตอนว่าให้กินก้อนเป็นหยัง
มีไก่มีเหล้ายังขาดอย่างหนึ่ง
ไพ่ผู้แขน
อะไร
ไผ่ภูเก็ต
เออยัง
อ่ะกินได้กินได้งามๆป้าอัน
กินเลยกินเลยงาม
ทุกคนขากับบ่ป้าทุกคนเออยันมีคนเอานะ
ดึงก็ขาด
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย เอาทุกคน
บ่ถึกอันนั้นมันบ่ถึกล็อกมันก็เลย
อ่ะกินไปเลยจะทึกลอกซะ
แบบนี้ไก่มันต้องแบบนี้
อ๋อ
เพราะว่าเขาจิกทางนี้มันบ่ออกนะจ๊ะ
โอ
อ๋อ
ต้องจิก้ทางนี้
เอากินไหมดูกินแบบทึกลอกบาทนี่
เบิดคำเลย
ทุกคนกินแบบทึกลอก
แซ่บอีหลี
อ่ะ คือขาดบ่ได้
เอาเราขาย
เราขาว
เราขายว่ะทางนี้ว่าเราขายทุกคน
ตายแล้วจอบท่าแต่ยิน
อันนี้แหละที่รอมานาน
เราขาวนะทุกคนเนาะ
ที่เพิ่นรอมานาน
น้องเพิ่นว่าโอ้ถ่าดุนแล้วบัดนี้ทึกที่ของเฮาเพิ่นเว้า อันเอ้ยใต้ก็บ่ได้สวยทุกคนกินงุกเอางุกเอางุกเอา
กิน
<laughs> จิขนาดบ่ทางพี่
มันแซ่บด้วยทุกคนน้องตู่เฮ็ดแซ่บ
จิขนาดโอ้โหปอปอตัวทุกคนพอ่
นี่ นี ให้ม้วนแบบนี้เลยบ่ ม้วนเข้าวันนี้บ่
โอ้น่ะเด้เฮ็ดน่ะเด้
โอ้กินไปแต่แซ่บขนาดเลย มีแต่หนังมันล้วนๆ
เสียงย่ำกระดูกบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ากระดูกแข้วหักบ่
บ่แม่น บ่แม่น หมักแน่งเลยทุกคนเด้อ
มักแน่งบ่หรือว่ามากอันนั้น
หมักแน่งนี้นะ
บ่แม่นมักแน่ง
หมักหยัง
พริกไทยบะ
บ่แม่นพริกไทย
หมักแค่น
โดยเขาเอิ้นมักแคนเนาะ
แค่ เสนอเด้อตากองเห็นแล้ว อืม
เป็นไงเอาเบิดอยู่บ่เบิดอยู่บ่เอามาโซ่ดูเบิดอยู่บ่
เบิดอะไร
อ๋อเบิดไอ้ทุกคนเอ้ย
หวาน
หวานอีก
หวาน
หวานแบบขึ้น
เอาอีกจักจอกบ่
พอก่อน
พอก่อน
จะออกหอนคอ
นะกินต่อไป
ต่อไป
น้องตู่บ่อยากบ่
น้องตู่ก็ยากแล้วก็เปลี่ยนเดี๋ยวมาจับได้เลยใต้
อ๋อเอามาทุกคน
อันทุกคนอันทีมงานเฮาเพิ่นบ่อยู่หั้นนะก็เลยแบบ
ไล่ไก่ออกแล้ว
ได้มาเปลี่ยนเดี่ยวทุกคนเปลี่ยนเดี่ยวจับ
น้องตู่ได้ไล่ออกแล้วเพราะว่าตายไว้เฮ็ดอย่างมีแต่กิน
นั่นแหละเบิกแต่หุ่นเลยทุกคนเด้อบีออกบีออกแล้วเดี๋ยวนี้ฮะอ่ะทุกคนตู้หาได้ไล่ไอ้ตายออกไปแล้วเพิ่นกินหลายคนตู้บาท
น้องตู่ไล่ตายออกแล้ว
เพราะว่าตากล้องโอ๊ตบ่ไหว เลยไปจับกับเพิ่นอยากกิน
เอาโซ่ตะกล้องโซ่โซ่แห่นแห่นขาไก่
อืม
ไอ้ไอ้เอื้อยอยากมาแห่นน้ำอันตะกล้องเฮาบ่เนาะในที่ตะกล้องเฮาก็โสดได้แม่นบ่โสดบ่
แม่
โสดเด้อทุกคน
จีบได้เด้อเพิ่นเนาะ
เกี่ยมแล้วแม่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อ
อ่ะทุกคน
อันนี้โสดบ่นี่
เอานี่มาสู้คือเดียว
อันเดสาวตู่ก็โสดเกี่ยมคอมเมนต์ใต้คลิป
อ่ะทุกคนมันมีสองแจ่วเลยอีกแจ่วแบบหนึ่งสิเป็นแนวนี้ เมื่อกี้นี่แจ่วส้ม
อันนั้นเจียวยัง
อันนี้จะเป็นแจ่วกะปิทุกคน
เจียวกะปิ
กะปิ
อันนี้เจียวส้ม
แน่นสองแบบสองสไตล์นะทุกคน
สองแบบสองสไตล์
แซ่บแซ่บคือกัน
ว้าว
ทุกคนไปตายตามเข้ม
<laughs> โมเมนตาย
ๆ ทุกคนนะแซ่บเลย
มันแต่ตาม
จำหลายมันก็เลยเค็ม
นี่ป้าทุกคนอันไก่อันผู้อีแม่อะไรป้าตัว FC เฮากัดหมักเพชรอีกทุกคนเพิ่น
กัดแต่ปลายมัน
ร้อนแรงกว่าอันไต่ทุกคนเลยนี่
อ่ะทุกคน
เป็ดไก่
ตู้ที่ตู้เข้ามาตู้สีจงให้ไปใต้เลยเพิ่นมัก
อันป้ากระโพดบอจงไว้ให้ตายกับมันมีสองคู่เด้ต้องหาคู่มาให้ตายก่อนแม่
เอาไปเลยส่งตีน
<laughs> ให้สองตีนเลยแบบวันนี้ป้า ไปแล้วตะกอง
ไปแล้วไปแล้วมาเลยทุกคนแซ่บแซ่บทุกคนเอ้ย
แซ่บเนาะ
แม่ถ้าว่าเป็นไผ่อยากกินแบบนี้แหละซีเอ็มมาบอกอันน้องตู้กับไอ้ใต้อะไรทุกคนเด้ออันสูตรนะสูตรแต่ว่าโบมีสูตรแต่ตูแต่ว่าใส่มัวๆไปทุกคนแต่ว่ามันก็แซ่บอันนั้นทุกคนนะอันน้องตู้กับไอ้ใต้กินซุปมาพาควรแล้ว เพราะว่าอันน้องอันเฮากินนี้ออกไปเป็นตากล้องอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวมา ປ່ຽນດຽວເຂົ້າເດີທຸกคนเนาะ กะขอขอบมุกขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมสองน้องสาวลาวคำม่วนเฮา ถ้าว่าในคลิปนี้ผิดพลาดหรือว่ามีสຽงเนื้อหาหยังบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ แต่ก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สองน้องสาวลาวคำม่วนเฮาเด้อ
อย่าลืมກົດກະດິ່ງກິ້ງໆອີກเด้อ
โดยเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย เอาอีกบ่ล่ะคะ
บ่